จังเลยครับเฮียเนี่ย
อย่าพูดดิก่อนโมนะ
โคตรเบียวเลยเฮีย
เบียวดิเบียวจัดเลย เดี๋ยวเราไปเอาคืนเที่ยงคืนไอ้สัตว์
แปลว่าอะไรวะ2 ทุ่มก็ชนะนี่เฮียเอาคืนหาเลย
เอ้าพี่ไม่รู้จักเหรอเบียวคุยะ
เฮ้ยนั่นมันเบียร์คุยะอ้าวถอนไปดิเทล ไอ้เหี้ยพี่โป้โอ้โหข้างในแม่ง
แตกแล้วปั้นแตกแล้วปั้นแตก
เปิดมา ยากิสะท้อน8ตัว
สาม
บอกแล้วแม่มาไอ้เหี้ย
โอ้
แม่มา
แบบตัวไอ้สัตว์
มาแล้ว
มึง
แม่ลืมลง2 ทุ่มไอ้เหี้ย
ไม่กลับวิ่งกลับมาเหงาเลยนิน3ตัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงก็ลง2 ทุ่มมึงก็ลงหนีสัตว์
เฮ้ยนินเกิดบ้านตัวมีดาบ
ยังไม่ตาย
ไอ้ธนูลูกรักมึงไม่ต้องฉีกไอ้สัตว์
บ้านแตก
มันไม่ตีกูหรอกไอ้เหี้ยมันรู้ว่าตี
เหลือมาเดียวไอ้
ไม่ต้องฉีกกูบอกแล้วธนูลูกรักอะไม่ต้องฉีก
เอาดิเอาดิหมุนวันนี้มันตี12แล้วเนี่ย เอาสวยไอ้สัตว์ตีแล้วแตก ตีเท่ากับแตกนี่ไงตีเท่ากับแตกไอ้สัตว์
เรายืนจุ่มกัน3ตัวแล้วเราตีพร้อมกันเดี๋ยวก็
เฮ้ยเบอร์เกอร์ยาเกือบแล้ว
โพไซดอนลูกรัก
อุ้ย
ลูกรัก
ไอ้เหี้ยมันเกินไปปะ
อ้าวโผ
โอ้ยไปแล้วอ่ะไอ้ใครตีกิดินไอ้สัตว์
กูเอง
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยพี่กิมไปเอา
เอาดิเดียวเอาดิเดียวเอาดิแจ็คอ๋อ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
แปลวอเซียนไหนมา
โอเค
เปลมาจากวอไหนมาไหนพี่
สัตว์ไอออนตัวช้าค่ะไม่หิว
ขอโทษขอโทษ
เออเป็นไงล่ะกูตายเลย
ก็บวก12อีกแล้ว
นี่มันมีกี่ตัวเนี่ยทำไมมันน้อยจังวะ
ทำไมมันไม่ฮิววะ
มันน้อยดิเพราะว่าพวกกู
ปิดวาร์ปยัง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้วานแม่งตีไอ้เตียวตายด้วยเหรอ
มาเร็วมาเร็วมันตีปั้นอยู่มาเร็ว
มันจบปั้นเหรอ
ไม่
ใช่ใช่
วายเลย
ไม่ให้จบหรอกให้กูแก้แค้น
โอ้มันจะจบปั้นได้ไง
แก้แค้นเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเอา
มึงมาลงกี่วันอีสัตว์
อย่าเรียกชื่อกู
นี่ไงก็ไงตีกว่า
เฮียกี่ บอกว่าอย่าเรียกชื่อกู
อ๋อแล้ว มับเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
โอ้กูไปหมดเลย
ล่าสุดมีดาบอยู่ในบ้าน3ตัวก็คือเล่นไม่ได้เลยพวกมัน
เดี๋ยวมันก็เรียกมา
นิดเดียว
ไอ้โพยิงหน่อยโพยิงหน่อยยิงหน่อย
สวยสวย เหี้ย
หน่อยโอ้โห
เฮ้ยขอได้ป้าเตา
ไอ้เหี้ยโพไม่ยิงกูเลยวะ
เฮ้ยหมัดล้มนะ
ไปแล้วนะปอโชคดี
พี่แปง
เดี๋ยว
พี่แปงพี่ชาย
ช่วยโย มึงตีมันมั่งสิ
วันนี้ลงวอ
กูช่วยอยู่แปง แปงก็ช่วยอยู่
มันมานี่มา
อ๋อหนึ่งนะไอ้สัตว์
แปงมาช่วยกูดีวิน
นี่ไง
16 ถึง 20ไง
หมอ
โอ้โห
โอ้
หวานหวานเลยเฮีย
โอ้โห
โอ้สะท้อนสักทีดิ
โอ้
เฮีย
เฮียสะท้อนสักทีดิสัตว์
นี่เราทำอะไรกันอยู่วะนี่เราทำอะไรกันอยู่ยากิไอ้สัตว์
พี่แปงกับผมตีแม่งไม่ถึงหมื่นที่เฮีย
นี่กูทำอะไรกันอยู่
หมุนหมุนเร็ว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 
เอาดิ
ไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตีหมอวะ
โอเซดอนลูกรักลูกพ่อลูกพ่ออ่ะ
ไอ้พวก
กูตายเลย
นินจามึงวิ่งมาในบ้านสักคนในบ้าน
พี่แป้งกำลังจะช่วยพี่แป้ง กำลังไปช่วยโดนล็อกเองจบ
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วเหยื่อโดชะ
ล็อกเลยเต็มที่เต็มที่เอสเทลล่า
โอ้อ่ะ เฮ้ยในบ้านไม่ต้องเข้าไปแล้วนะมาเอาหมอออกมาข้างนอกหมดเลย
เหี้ยอะไรก็กูสามตัวสามดาบในตำนานยืนอยู่ในบ้านนี่
เออ
ตามดาบเลยโอ้ย
มันเอาหมอวิ่งไปป่าไผ่แล้วให้มันไปทำ
ดาบสักตัวมาเคลียร์ธนูให้หน่อยดิ ดาบสักตัวมาเคลียร์ธนูให้หน่อยดิขอร้องอ่ะ
เฮ้ย
รอหรอไม่รักธนูหรอ
มึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน
ไอเดียวธนูลูกรักไม่ใช่หรอ
มันมีฝนมาแล้วดิ
ไอ้แปะรถก่อมันรถก่อมันเอ้าไอ้แมวโอเค
เนี่ย ช่างมันวิ่งให้มันวิ่งไปให้มันวิ่งไป
มาแล้วลูกจ๋า
เฮ้ยจุดโกโกวาไปแล้วนะ
ชุดเอ้ยโพไซดอนลูกรัก ชุดโกโกวาที่หนูอยาก ล้มไปดิสัตว์
ไอ้
ไหนวะ
อ้าวตาย
โกโกวาที่หนูอยากใส่เอ้ยแกพี่ดื้อ
โกโกวาก่อน
อ้าวถอนเนี่ย
เอ้าทำไม
ไอ้เหี้ยหลบอีกฆ่ามันดิ
ไอ้หวัง
ไม่ใช่ดีว่ะ
นี่
มัดมัดมัด
ผมมาแล้ว
หมุนหมุนโอเค เดี๋ยวฆ่ามัน
ที่หนูอยากใส่
เดี๋ยวฆ่ามันโอเค
อย่าเรียกชื่อกู
ฆ่ายังไงล่ะมันล็อก
ทำไมข้างในข้างนอกเข้ามาเลยวะ
ปอมึงมันจริง
อ้าวตายว่ะ
โดนปรับ
มันบล็อก
ดาบต้องมาเล่นกับธนูข้างนอกเว้ยสนุกจัด
มันก็ข้างหมดเว้ยพี่เจียวเราตีตายข้างหมดอ่ะตายตายเออ
อุ้ย
เออล้มไปดิ
สุดยอด
โกวาที่หนูอยากเออ
พี่แป้งเราไปข้างนอก
เออว่ะ
เฮ้ยคนที่ไหน
เออว่ะ
อุ้ย
ใส่อะ
อุ้ย
เดี๋ยวกูเอาโกโกวาโกโกวาฟาดหน้ามันก่อนแป๊บนึงคุณจะนอนเอาหน่อยลูก
ใครก็ได้ติดต่อทีมงานให้เอาชุดโกวาเข้ามาเป็นชุดคลุม
เอออยากได้ว่ะ
ไม่แล้วทำไม
อยากใส่ว่ะ
พวกพี่เจียววิ่งมา
หยุดช่วยหยุด
เรื่องโซ่ เอาเป็นคุมเดือนหน้าเลย
วิ่งออกมาสะท้อนข้างนอกบ้าง
คุมทงคุมเท่เฮียอะไรไม่สน
เอาวัน
โกโกวา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวถอน
ไปเดี๋ยวโง่
หมุนไอ้เบอร์เกอร์ดิ
เฮ้ย
บ้านดาบอยู่บ้าน
โอ้ย
ปล่อยหน่อยก็สะท้อนว่าไงวะ
ท้อนี่โดนสะท้อนดาบ
เอาวันนี้พี่แปงผมช่วยอยู่
กูตีอยู่กูตีอยู่
สวยไอ้หมัดไอ้หมัดไอ้หมัด
แต่กูตีเขาแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ไอ้หมัดทำโปไอ้หมัดทำโปมันดิ
ไม่เอาไอ้นี่ดีกว่าเอาวางดีกว่าเอาถอน
ล้มไปดิล้มไปดิล้มไปดิ
ไอ้เหี้ยปอแม่งตีปั้นแล้วลากปั้นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปอแม่งไม่เอาอะไรแล้วปอใช่ปะ
เนี่ย
เอาปอไม่เอาอะไรแล้วปะ
เอาอยู่
เฮ้ยวานเข้ามาทำไมอะวะ
ไอ้เหี้ยคน
มันเอาหมอไปข้างนอกหมดแล้วทุกคน
ที่ต้องบับรักมั่งว่ะ
เอาล้มไปดิน้อง
ไอ้ในบ้าน
เหี้ยหลามตายศูนย์ไอ้สัตว์ยึดขี้
ไอ้เหี้ยเขากดยากันหรือเปล่างั้นอะ
โอ้ยมันสว่างกันขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เออเฮีย
โอ้ไม่เอาอะไรกันแล้ว
เขาเห็นคนมาเยอะเขาก็ไม่กดยาแล้วทำ
ไม่เอาอะไรกันแล้ว
เยอะห่าอะไรมันลงทะเบียนมากกว่าเราอีกไอ้สัตว์
เอ้า
โดน
เอาถอนไอ้เหี้ยโอ้โห
เออเจอกูโกวาที่หนูอยากใส่
ป้าเดียวสวยป้าเดียว
เจอพี่ชายกูโกโกวาใส่
หมุนหมุนหมุนหมอ
กูตาย
ไม่ใช่ดิพี่เอกเออสวย
เหี้ยอะไร
ไอ้เอเกอร์
ใน
ไอ้เอกไอ้เดี่ยวทำไมดูเก็บกดจังวะ
ในที่สุดกูก็ตายทันที
วันนั้นพี่ผมเกิดไป20 รอบอะ
เกิดแบบเกิดไม่ทัน
บอกไม่มีครูดาวพี่เคยเล่นปะ
เออเกิดบอกไม่มีครูดาว อุ้ย
เฮ้ย
ในบ้านมีแต่แสง
ลงเลย
พี่ชายพี่ชายพี่ปอ
งงไปอีก
พี่อากิ
ยกเงวดิยากิ
รู้สึกยังไงหลังจาก3 วันที่ผ่านมา
อ๋อเหรอก็รู้สึกดี
ยากิยากิมึงหายไปไหนมาวะไอ้เฮีย2 ทุ่มไม่รู้
โอ้โหพี่ปอคุณไปยิง
สองทุ่ม
คน
แค่แบบ ให้น้องๆเขาได้เกิดกันหน่อยนี่ไงฮัลโหล
เดี๋ยวเราพูดไปพร้อมกันดิ
เดี๋ยวกูแทงให้กูแทงให้
อีโดอีวานก็ไปตีตัวอื่นสิบอกมันก็โล่ขึ้นอยู่นั่นมาตีกูนี่
ไง
โอ้โห
บ้านแตกเข้าบ้านตี
เอามัน
ตัว
เดี๋ยวช่วยดู
เออนะใครตายเกิดบ้านใครตายเกิดบ้าน
ได้
โอ้ยไอ้เหี้ยใครตายเกิดบ้าน
หมอต้องมาก่อนน้องดิวะ
หมอมาก่อนเหรอ
ในบ้านก็หมอพี่ชายในบ้านก็หมอ3 ตัว
ไหนวะหมอ
หมดแล้ว
หมอยังไม่หมดพี่ โอ้โหดูโล่ดิ
ข้างอีกรอบแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยหมอโอ้ย
อีโมจิมันกดขึ้นมายังไงวะ
นี่อีโมจิงงจ้า
อดิเนตดี
ดีดีดิ
อ๋อตัวนี้ไม่มีอีโมวะ
เดี๋ยวถ่ายแป้งพี่ต้องถ่ายแป้ง
เออเราไม่ได้คุณหมอ
โอ้ที่รักไม่มีให้เขาหรอ
โอ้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 
ทุกคนถ่าย
โพไซดอนนี้โพไซดอนนี้โพไซดอนโพไซดอนอ้าวโพไซดอนไปแล้วจริงๆด้วยอีหมอนในบ้านนี้ยังไม่ตายหรือว่ามันมาใหม่เนี่ยอีสัตว์
มันมาใหม่มันมาใหม่
ไอ้เดียวทูน่ามาโยเหี้ยแย่งกู
เลย
ชัดตายก่อน
เอา ตายได้ไง
เฮ้ยมีทวนด้วยเหรอ
เฮ้ยอีเหี้ยเอ้ยมี
โกวาที่หนูอยากใส่
ไอ้เหี้ยโพโพเซบาไป
เกมมัน
อะไรวะ
ง่วงวะเกม
กูว่าธรรมะเขาเอาไว้ไปกดเว
รอ
มันง่วงมันง่วงเมื่อกี้มันง่วง
ที่กี่เข้าบ้านหรือวงแดง
เฮ้ยวงแดงวงแดงเนี่ยไอแมวรถก่อนแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่โพไซดอน
แล้วกูตาย
ไอ้จิมไอ้จิม
ว่ากูตาย
แข็งก็
พี่ช่วยช่วยตี
อยู่ไอ้เก้
แก้เหี้ยอะไร
ตายแล้ว
กระบี่ตัวนี้แม่งไม่มีพลังด้านคู่หูกูเลย
ไอ้สัตว์ปานกูติดแล้วแต่กูคว่ำก่อน
ที่มา
ช้างไม่ฮิวอีกแล้ว
มันดูมันจอ
พี่เจียวช่วยหน่อยพี่เจียวเดินมาตรงบันไดนี่
หมุนอยู่เองเออ
พี่ปั้นช่วยพี่เอกก่อนสัตว์
ไม่บักหรอกไอ้เหี้ยกูบู๊มาไงเมื่อกี้กูไปบู๊มา
พี่ปอผมให้พี่เลยตัวเนี้ยพี่ต้องปกป้องเออสวย
เดี๋ยวแล้วมึงช่วยกูด้วยเดียวสัตว์
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่ปอยิงสะท้อนกูเห็นเลยแสงขึ้นตายเอง
อ๋อ
โอ้
เชี่ยปั๊บแช่อย่างสวยสัตว์
โอ้ยเหี้ย
โอ้กูทุบสกิดละ44,000 หรือ40,000เลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยไอ้พวกสามสี่ตัวบาทไปไหนหมดวะเนี่ยขาเซียน
เขาไม่ลงเขาไม่ลงเอ้าล้มไปดิอ้าวกูด้วย
กับไอ้เนี่ย
ปอทำไมไม่ตีพี
ตีนอ่ะ
แต่เคยเห็นว่าหมัดวิ่งหนีดาบอ่ะไอ้สัตว์
มันดึกแล้วเขาก็นอนกันหมดแล้วดิ
เออเดี๋ยวเขาก็ต้องตื่นมาล้างหน้าไก่แล้ว
ก่อนหน้านี้เห็นลงทุกวันในศาสตร์
ทำไมหมอชื่อว่าเบอร์กอสอะไรนี้มันตายเยอะจังอ่ะ
เอ้ยหมออะไรนินจา
อ๋อนินจาอ๋อหรือว่าเป็นหมอดิหรือว่าโดนปั๊มมาดิ
เฮ้ยตายเลย
ก็เกิน
เออ
เกิน
แล้วแกจะเล่น
แล้วแกจะโดนเพื่อ
โอ้ล้มไปดิ
1-1หรอก
ถึงเขาจะเล่นโง่ก็เถอะพี่ไม่ก็พี่
ถ้าจะท้า1-1ผมบอกไว้เลยนะผมไม่เล่น
เฮ้ยท้า1-1 1-1ในเกมเขาไม่เอาเขาบอกน้องจอยครับ
เหมือนที่มึงอันพูดมา
กูเห็นมีคนนึงจะมาหากูแล้วไม่มาสักที
อันพูด
ไอ้เหี้ยน้องจอยนะครับ
มีคนนึงอยู่ธรรมะจะมาหากูไม่มาสักทียัดแม่
โพขอตีหมอก่อน
ไปถึงหน้าบ้านแล้ว
ตีได้ละตีนี้ตีได้ละโอเคไอ้ที่อยากคุณโดนล็อกอะไรตรงนี้ล่ะ
เฮ้ยหมอตัวนี้ผมขอ
เขาไปถึงหน้าบ้านแล้ว
แล้วแจ็ค
ไม่ใช่จังหวัดท่องเที่ยวไง
ไปสักทีนึงล่ะ
ร้านอะไรวะ
เจอละครัง
โอ้ยว่าแล้วไม่ได้รับดอกกุหลาบตัวนี้
โอ้โหตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
แมนบอก
แมนอยู่แมนอยู่
แมนตี
ไปพี่อากิผมขอได้ปะผมขอได้ปะ
ยาโพยาอีดอกยิงกูแบบไม่ยั้งอ่ะไม่เลี้ยงอ่ะ
วิ
แต่วันนี้ผมไม่สะท้อนนะเว้ยวันเนี้ย
โอเค
ไอ้ซานมิเกลนี่
แจ็คเป็นไงสะท้อนดีไหมทูน่า
ได้อยู่ไม่ติดลบก็โอเคแล้ว
ไอ้หมอวิ่งอยู่ในบ้านไอ้โป้งหลังมึงอะ
ทำไมมันแบบวันนี้แบบมันกดหม้อไง
เฮ้ยถอนมาเลยเหี้ย
เนี่ยลีโอสวยพี่
ถอนคู่แม่งอันจัดปลาแม่งอันจัด
อ๋อโหกาดี
เฮ้ยหมัดโหดเกินหมัดโหดเกิน
ไอโพมันอยากลองเว้ยว่าจะถอน
สมได้แมวสมได้แมว
แจ็คยา
ไอ้โพมันอยากรู้ว่าสะท้อนหรือเปล่าเว้ยมันลอง
เดี๋ยวกูมาแล้วเดี๋ยวหมุนพร้อมกันปะเดี๋ยวหมุนเดี๋ยว
โอ้ยกูไปละ
นอนไปจัดไอ้เหี้ยเออ
ไอ้เหี้ย
กลางแม่งอำมหิตมากอะปั๊บคิดดูดิมันยืนทำข้างเว้ยมันไม่สนใจหมองหลังแต่พินมาปุ๊บมันยิงไงทัดคิดว่าไง
เกิดหมอหน่อย
อำมหิตเวอร์
ปกติปะพี่โปปกติปะ
หันมาหมุนหมอให้กูสักหน่อยเถอะไอ้สัส
เออไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
มันลูกตีหมอไอ้ปั๊บสองคนมันยืนทำข้างเฉยเลยแต่พอพินมาปุ๊บมันยิงแล้วมันก็สะท้อนตายเหี้ยมันคิดว่าไง
ก็เป๊ะเวอร์ก็เป๊ะอยู่
อ๋อวันนี้อันนั้นไม่ลงนี่ลาซาด้าไม่ลงเมียน
ลง
คนนี้อ้าวใช่เหรอ
เออพี่ลินไง
ไหนอ่ะ
เออ
คิริน
ว่าหลุดไปแล้วเหรอ
คิรินอะไรคิรินอะไรพูดใหม่สิพูดใหม่สิคิรินอะไร
ขี้หีอ่ะนี่ไงขี้หี
เหี้ย
ตายแล้ว
ไม่ว่าน้องเขาเกิน อย่างน้อยก็คนเคยรักกัน
อ้าวเดี๋ยวมึงพี่ชายคนด้วยเหรอไม่ลูกเดียวเหรอ
มีน้องโด่งไง
น้องชายอ๋อ
น้องโด่งไงน้อง
ดีด็อกดีด็อก
ไอ้เหี้ยแฟมชิบหายวอลไม่ลงไอ้สัตว์
เอสเทล่า
ใครคือน้องโด่งวะ
โล่โล่
ดีด็อกไง
วะอ้าวถอน
ไงพี่เจียว
ก็นั่นไง
แต่ตอน
นี่พอพ่อกันเหรอ
วันนี้
เหี้ยเอออ๋อไอสัตว์เอ้ยกูก็ว่าอยู่ทำไม
อ้าวถอน
ตาย
ทำไมมันสะท้อนดีจังวะ
ไอ้นั่นไงพี่เจียวก็
พอหนุ่มไฟเอ็มพอหนุ่มไฟเอ็ม
ไม่เพราะหนุ่มเมืองหนาว
แต่มีคนนึงอะเงียบๆอะกัดฟันอยู่อะกระบี่ไก่อะกระบี่ไก่อะ
มันไม่ได้ลงวอปะมันไม่ได้ลงวอ
ลง
เดี๋ยวผมอยู่หน้าแรกที่โห
โอเค เป็นไรกิม
เอ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โหดาบนั้นคือสนอง
ตีดาบดิแล้วก่อให้แล้วอ่ะ
กูไม่รู้จะไปฆ่าใครเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่ข้างไอ้เหี้ย
กูแม่งเกิดล้มสี่ตัวติดไอ้สัตว์
ในบ้านมีดาบ3ตัวเหี้ยเลือกตีใครถามหน่อย
เดี๋ยวเกิดบ้านเดี๋ยวเกิดบ้านเอาไม่ให้หมดเอาไม่ให้หมด ล้มไปดิล้มไปดิระดับ
ล้มไปดิมาตายก่อนมึงเกิดได้สัตว์
โอ้กูโดนโซมในป่าไผ่เหี้ย
เรียบร้อยโดนไป
ป่าไผ่เหรอป่าไผ่เหรอ
โดนในป่าไผ่
นอนในป่าไผ่
แล้วคุณเข้าไปทำไมตรงนั้นคุณไปทำอะไร
ก็น้องบอกเขายืนฮิวอยู่ข้างในอ่ะมันยั่ว
ไปทำอะไร
ได้ทำไม
ว่าจะตายหน่วยเดียวซะหน่อยเหี้ยเลย
คุณไปหาหน่อไม้งั้นเหรอ
เออไปหา
คืนบาปผมพิรามเฮียอันนี้คืนบาปในป่าไผ่ครับ
ไอ้เหี้ยกูโดนโซมเฉย
ไอ้เฮียคิรินกูตีคิริน 80,000 คิดว่าไงวะไอ้สัตว์
เขาไม่โกรธเขารู้อยู่แล้วว่าจะแพ้เขาเลยไม่กดยา
เฮ้ยก็ว่าไป
8,000 ตาฝาดเปล่า
เออแกก็แรงเกิน
8,000ตายมึงใช่เลือดเซียน5ไอเซียน6จริงดิ
เหี้ย
ยังเยอะกว่านี้เลย
ตัดมาติดแข็งอีก
เออใช่
เออไอ้เหี้ยนี่ก็ให้กูตีหมอก่อนก็ไม่ได้สัตว์
เออเซียน6มันต้องเลือด 15,000 ขึ้นปะพี่อากิเนาะ
ก็จริง
เออ
หมายถึงมิโกะไอ้เหี้ย
กูค้าง
ตัวอะไร
โอ้
อาริโอคิริน
อย่าตีลีโออย่าตีลีโอ
โอ้สัตว์
โอ้โห
เบียร์สวย
อย่าตีลีโอไปไงแล้วเมื่อกี้แสงแม่งวูบออกมาเลยสัตว์อย่าตีลีโอ
อย่าตีลีโอ
ความ
ไม่ติดแรกวะ
แม่งเอ้ยตายหลังได้ก็จะตายหลังเดียว
ไม่เป็นไรแป้งทำดีที่สุดแล้ว